สวัสดี ทุกคน ผม GR13 เพิ่งกินข้าวมานะโคตรเผ็ดเลย เผ็ดเผ็ดไปเลย เผ็ดมากทุกคนกินข้าวมาน่ะแกงป่าใครเคยกินบ้าง เอาล่ะวันนี้เรามาเปิด Lucky Block เหมือนเดิมนะฮะท้ายคลิปเราจะสู้กับเทพตัวอะไรก็มารอลุ้นกันเฮ้ยนี่มันอักษรอะไรเนี่ยคุ้นๆจังเลยมีใครนึกออกบ้างเนี่ยมันตัวอะไรเนี่ยเอ้ย มีใครนึกออกบ้างเนี่ยผมนึกไม่ออกเลยตัวอะไรกับตัวอะไรแล้วว้าอี นึกไม่ออกว่ะช่างมาเถอะ มาดูในกล่องดีกว่าว้าว เรามีพวก Master Ball เยอะ3ลูก Master Ball 3ลูกที่เหลือก็เป็นบอลนะกากากไก่กวกทั้งหลายนะฮะแล้วก็ Lucky Block อีก52กล่องนะอ่ะก็มาเปิดดูว่า EP นี้เราจะได้เทพตัวอะไรกันบ้างแล้วไปสู้กับเทพตัวอะไรบ้างนะ เห็นผมกินน้ำบ่อย EP นี้เพราะว่า มันเผ็ดมากทุกคน เปิดเลยแล้วกันแบบ easy เอาลืม เอา game mode ออก โอเคเอาออกแล้ว แล้วก็ เปิดเลยโอ้ คิวเลมตัวแรกก็ได้เลยนะทุกคนผมก็ใช้ Master Ball จับโดยแบบไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นแบบ easy โอ้โหดวงดีเกินมาถึงก็ได้คิวเลมแล้วทุกคนดูดิ ตัวที่2ตัวที่3เฮ้ยจะมาสู้เหรอเรามีคิวเลมเว้ยมาได้ ตอนแรกอะ EP ไหนไม่รู้อะผมเรียกมันว่าอะไรนะนกเหล็กเอ้ยมังกรเหล็กนะ จริงๆแล้ว ผมก็คิดอยู่ว่ามันมีชื่อญี่ปุ่นหรือเปล่ามันไม่มีเลยฮะเห็นเขาเรียกกันคิวเลมคิวเลมนะก็จัดไปก็คิวเลมก็คิวเลมนะฮะโอเค ต่อไปเปิดด้วยนกขนนกก็นกมาเลยเปิดด้วยขนนกอีกที เมดากาสไม่เอาแต่มันเวล55เลยนะ จับดีไหมเนี่ย อ่ะ ลองดูก่อนแล้วกัน ถ้าหากว่ามันโดน skill คิวเลมผมทีเดียวไม่ตายเนี่ยผมอาจจะจับมันก็ได้นะ อ่ะใช้ท่า น้ำแข็งแห้ง ไม่ตายครับแต่ว่าเลือดมันเหลือครึ่งนึง ใช้ บอล เกรดบอลไปจับไปเลยได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าทุกคนไม่ได้อะ คือแต่มันตีคิวเลมผมแรงอยู่นะ มันตีคิวเลมผมแรงนะ Ultra Ball ไปถ้ายังไม่ได้นะ เราจะกำจัดมันแล้วนะ เฮ้ยมันไม่ยอมอ่ะทุกคน เดี๋ยวลอง debuff มันดูไหมNoble Roll หรือว่า Imperson คิวเลนผมแตกคนหนีเถอะไม่มีตัวสู้มันแล้วหนีก่อนเพื่อนอย่าทำฮิโรราชิเราไม่นะฮิโรชินายหนีมาได้โอเค เปิดมา อะไรเนี่ยดิโต้46เลยเหรอเฮ้ย อยากได้ว่ะ ถ้าสมมุติว่ามันโดนคิวเลนผมตบไม่ตายนะผมอาจจะจับดิวไอ้ดิโต้ก็ได้นะ ประเด็นคือเราจะสู้กับมันยังไงเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ตัวอะไรอะ นี่ไง ไอ้ดิโต้มันแปลงร่างด้วยอะมันแปลงเป็นเทพมายาตัวนี้อะ โอ้โหเดี๋ยวนะผมจับดิโต้ไม่ได้ทุกคน เนี่ยไม่สามารถทำอะไรเจ้าตัวนี้ได้เลยผมปาบอลไปด้วยนะ โอเคควายโกดักร่างสอง แล้วก็ โอ้โหลาก่อน ฮิโนราชิ โอเค เปิดมาก็ไม่มีตัวดีๆเลยนะฮะในบล็อก XO เอ้ย ในบล็อกเมื่อกี้ โอเค ไม่เอานะฮะตัวนี้ เวลน้อยอ่ะ ขอตัวดีๆหน่อย ขอตัวเทพๆหน่อย ขอตัวดีๆเราต้องเปิดด้วยขนนกหรือเปล่าวะนี่ไง ไม่ดีวะ เปิดด้วยขนนกไม่ดีอีกวะเวล ปวดทั้งนั้นเลยทุกคน ดูดิ เปิดกล่องได้กล่อง เวล10อีวาก กับ ดากอนเงียเวล13ตรงนี้ล่ะไม่ดีครับ เราต้องเปิดข้างดอกไม้นะนี่ไงซูแบทเวล42เฮ้ยนี่ไงมาแล้วเอนเต้ ใช้ Master Ball เลยนะผมมีอยู่3ลูก อีกลูกหนึ่งน่าจะ เก็บไว้ดีไหม โอเค ใช้ skill ไปเลย เมียทีเดียวแตกขวางทางดีนัก โอเค ผีเสื้อนะ แล้วก็ น้ำแข็งโอเค ไม่ไงขวางทางหรอ ได้เพชรด้วยนะเอาไปขายดีไหมเนี่ยน่าจะรวยเนี่ยตัวนี้ที่ตอนแรกที่เราเปิดได้นะแล้วดูมันเป็นชื่อสีม่วงด้วยนะครับมันบอกว่า Legendary ด้วยนะเป็นโปเกมอนในตำนานนะ ก็ ถ้ามันทนท่าน้ำแข็งผมได้ผมอาจจะ จับ ถ้ามันทนท่ามังกรผมได้ผมอาจจะจับ ทนได้เปล่าท่ามังกรอะ หรือว่าไม่เข้าวะมันอาจจะเป็น fairy ก็ได้ โอเคเราต้องใช้ท่าน้ำแข็งแล้วแหละ น่าจะอีกสักทีหนึ่งนะ โอเคเลือดแดง ตัวนี้ผมน่าจะไม่ใช้ Master Ball จับเพราะว่ามันเปลืองนะฮะ ก็ ใช้ Ultra Ball Great Ball แล้วก็บอลธรรมดา เอ้ยเดี๋ยว อย่าตายนะ หนึ่ง ไม่ได้อีกโอ้ มันต้องได้สักลูกดิวะ ฮัลโหล เฮ้ยเกือบใช้ Master Ball แล้ว GS Ball เผื่อได้ไหม หนึ่งทีหนึ่งทีนี้ไม่ต้องหวังเลยเดี๋ยวนะเผื่อมีท่าอื่นที่แบบว่า Noble Roll ท่า debuff นี่ไงโดนไป โดนไปดิโดนไปดิแล้วก็ใช้ท่า Ultra Ball ใช้ท่า Ultra Ball โอ้โหไม่ดิ้นไม่ดงไม่ดิ้นสักทีเลยเหรอตายสิ Great Ball ขอสักทีนึงล่ะจับง่ายๆหน่อยอะไรเงี้ย โอ้โหดูทุกคนจับยากมาก ดูดิมันต้องดิ้นดิสักทีสองทีอะไรเงี้ย แล้วก็หลุดเลยหนึ่งทีสองที เนี่ยหลุดเลย ผมไม่ไหวแล้วนะผมจะฆ่ามันแล้วนะ มันกำลังจะฆ่า คิวเลมผมเนี่ยผมต้องฆ่ามันก่อนเอ้ยลืมไปคิวเลมผมไม่ท่ามังกรมันไม่เข้า ใช้เอนเต้ใช้ ท่าเอนเต้ผมไม่มีท่าไฟเลยเหรอ ถ้าโจมตีก็มีแค่สองท่าสตูมกับท่ากัดลาการ โอ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ผมอาจจะตีมันอีกทีนึงแล้วก็จับอาจจะได้ก็ได้นะ ไปเอนเต้ อ้าว ตายทั้งนั้น <laughs> มารักษาก่อนด้วยผมจะจับเมตากอสดีวะทุกคนแต่ว่าบอลผมจะหมดแล้วดิ ก็เปิดให้หมดก่อนละกันนะตัวไหนที่เราสนใจเราอาจจะกลับมาจับก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะ ไป เกลือไป นี่ครับเอามาใส่ให้โปเกมอนได้เอาใส่ไปเลย ไลชู เฮ้ยเทพมาอีกแล้ว โอ้โหนี่มาแบบแก๊งหมีแต่ก่อนอื่นผมหันไปจับ ลูนาร่าก่อนละกันใช้คิวเลมเปิดมา สิ่งที่ผมคิดว่านะ ก็ คิดว่าจะใช้บอล ที่มันไม่ใช่ Master Ball เพราะว่ามันเวลลูนาร่ามันเวลน้อยมากเวล55เอง ก็ ไม่เท่าไหร่อ่ะนะ เอ้ยแต่มันหนีไปแล้วไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โถเอ้ย เฮ้ยมันไปนู่นแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะตามไปครับ อ๋อมีตัวอึดๆ แต่มันเวล49อ่ะไอ้พวกที่เป็นพวกแก๊งหมีที่ผมเปิดได้อ่ะ นี่มานี่มานี่ จับหนีไปไหนไม่ให้หนี มาตรวจก่อน คิวเลม นายทำได้ สู้กันสิผมสู้กับมันไม่ได้ผมไม่เจอเงามาด้วยนะ เนี่ยดูดิ มาได้ละใช้ ท่าดากอน พลัส โอ้โห ไปจับละ ไม่โหดมากผมเคยจับได้แล้วมันก็ไม่ได้โหดถึงขนาดแบบว่าสู้กับ บอสแบบสูสีอะไรอย่างงี้นะ จะมืดแล้วด้วย จะมองเห็นไหมเนี่ย ทุกคน เอาไงดีผมไม่มีทางรอดแล้วเนี่ยตายก็คือตายแหละไปก่อนแล้วกัน เกือบตายตายอะไรไหนก็ได้นะกลัวคนดูมองไม่เห็นนะเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง นี่เห็นไหมทำเพื่อคนดูขนาดนี้ นี่ปิดไปเลย ทางที่ทำให้ฉันโชคร้าย โอเคประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะ น่าจะได้แล้ว ต่อนะเหลือ22กล่องนะ เปิดไป เปิดไป ตัวไหนแบบว่าดูแบบดูดีสุดในตอนนี้รู้สึกว่าตัวดีดีครับ ลองดูไหมลองจับดูก็ได้อะ ถ้ามันทนธาตุน้ำแข็งผมไหว ไม่ไหวเลยครับอีกสักตัวหนึ่งนี่ ใช้ ไลเพอริโอหรือเปล่า โอ้โห ทีเดียว ไม่รอด บอลธรรมดานี่มันกระโปงจริงเลย เนี่ยยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะฮะ ไอ้แก๊งสามหมีที่ผมเปิดมาได้ ดูดิอุ้ยอุ้ยมันรอดอะทุกคนตัวนี้ Electivire จับ ละกัน นะ ได้เปล่าเนี่ย ไม่ได้นะ แล้วก็ บอลจะหมดแล้วเนี่ย EP นี้แม่งใครเป็นคนให้บอลมาเนี่ยโคตรน้อยเลย ให้ตายสิ เฮ้ยจับยากจังวะ ทำไม EP นี้เราจับไม่ค่อยได้เลยครับดูดิ ผมเคยนะใช้บอลแบบมั่วๆนะจับเทพได้นะแบบบางทีมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับบอลนะมันแค่เพิ่มอัตราการจับได้ขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่า ใช้บอลมั่วๆบางทีก็จับได้เหมือนกันนะบอกให้ ผมว่าถ้าทำให้มันสลับเอ้ยทำให้มันสลบหรือว่าทำให้มันหลับหรือว่าทำให้มันติดชาอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะจับง่าย ก็ได้ โอเคได้มาละ โอเค เอ้ยหมีโอ้เว้ย60กว่าเลยเหรอ เอาดิเอาดิ หมี ใช้ท่ามังกรมันเป็นแฟรี่หรือเปล่าอุ้ยไม่เป็น เมื่อกี้ใช้บอลแดงจับได้นะ รอบนี้เราอาจจะมีดวงใช้บอลแดงจับได้ก็ได้ โอเค นี่ครับ ไม่ได้ โอ้ ตบคิวเลมผมเจ็บมาก ใช้เกรดบอล ถ้าเกรดบอลไม่ได้ก็อัตตาบอล เฮ้ย เฮ้ย มีสิทธิ์ได้ด้วยทุกคน โอเค มี61ก็เป็นของเราไปที่เรียบร้อย แล้วก็ ขออีก โอ้ย อย่ามาท้าสู้ ฮิโนราชิเราเวลน้อย อย่า เปิดไป โอ้โห บอลรอบนี้เราเยอะมากเลยครับ ปาร์คบอลด้วย แล้วก็ หมดยัง หมดแล้วมั้ง หมดแล้ว โอ้โห ผมต้องหาอีกตัวหนึ่งฮะ เอาตัวนี้แลนเวล50น่าสนใจมาก ใช้คิวเลมออกมา เฮ้ย ผมขายอีก2ตัวดิ เพราะว่าช่องแรกนะไม่นับนะ มันเวลน้อยนะฮิโนราชิบุมเนี่ย ตายหรือเปล่า โอเค ไม่ตาย ฉันขอจับนายเลยละกัน เกตบอลใช้หมดเลยนะครับ ได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย มันจับให้มันง่ายๆไม่ได้ไงวะ ฮะ จับให้มันง่ายๆไม่ได้ไง อึบ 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 เอ้ย ได้ โอเค ก็แค่เนี้ย <laughs> อีวงอีโวอะไรไม่ต้อง ตอนนี้เรามีโปเกมอน 1 2 3 4 5 ตัวนะครับ ตัวแรกไม่นับ เราต้องไปหาโปเกมอนที่เราเปิดจากกล่องได้นะ ใช้ Master Ball จับเลยแล้วกันนะ เวล50 ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ อ๋อ โอเค เอาตัวนี้แหละไป โอเค ไปครับ เดี๋ยวรอเช้า เดี๋ยวเราไปสู้กับเทพกัน ตึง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  โอเค รักษาทุกคนเรียบร้อย แล้วก็ไปกันเลย เฮ้ย เดี๋ยว What the fuck โอ้โห เมดากอสตัวบ้าเลยเนี่ย โอ้ ก่อนจะไปสู้เทพนี่ เราเดี๋ยวขอไปสู้เทพก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาสู้กับเจ้าตัวนี้นะ กินหนังไก่ก่อน เทพเขาบอกว่าถ้าเราเดินตรงไปทางเหนือเราจะเจอเทพ เฮ้ยเจอแล้วทุกคนนั่นไงลูเกียบินอยู่โอเค มาผมจะเอา นกออกไปก่อนเลย โอ้ลูเกียดุซะด้วยมาโอ้เวล99เลยเหรอ ก็มาดิ ใช้ท่าที่แรงที่สุด Take Down เราจะตาย ลูเกียจะ ท่าที่แรงที่สุด Take Down อีกทีได้ปะไม่ได้นะแตกไปแล้ว เรามีคิวเลมอยู่ คิวเลมใช้ท่าน้ำแข็งไปดิเข้าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเข้าอยู่ลูเกียเจ็บลูเกียเจ็บท่ามังกรจะแรงกว่าหรือเปล่า มังกรพอๆกันเลยครับสองท่านี้ คิวเลมยื้อไว้อีกทีนึง สวยเลือดครึ่งหนึ่งแล้วอีกทีนึงนะถ้านายเปิดก่อนจะเรียบร้อยคิวเลมผมแตก ผมจะใช้ตัวสายฟ้านะฮะออกมาใช้ท่า Thunder Wave เนี่ยมีโอกาสติด 90% Thunderbolt 9 Thunder Wave นะช็อต โอ้โห ลูเกียเร็วกว่าเอาน้องหมีมา น้องหมีใช้ท่าที่แรงที่สุด Super Power เวอร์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 อุ้ยทนได้โอเคสวย โอ้โหท่าที่แรงที่สุดแต่ลูเกียไม่เจ็บเลย นะ น้องหมีผมแตกนะครับน้องเลียออกมาน้องเลียใช้ท่าที่ แรงที่สุด <laughs> ของน้องเลียแล้วน้องเลียทนไหวอยู่โอเค โอเคน้องเลียเลียเข้าไปอีกทีนึงเรียบร้อย ตอนนี้เหลือเทพ2ตัวระหว่างเอนเต้กับลูเกียสู้กันนะ ใช้ท่าที่แรงที่สุดสตูม ไหวไหมเนี่ยโดนทีเดียวนี่ เราจะเป็น2 EP ที่เราแพ้ติดกันแล้วนะกับเทพเนี่ย เฮ้ยโอเค โอเค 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 ฮิวก่อน โอ้โหอย่างนี้อย่าเรียกว่าฮิวเลยโอ้โหเรียบร้อย สู้ไม่ได้ครับทุกคน ผมจะลองให้ ตายสี่2 EP แล้วนะที่เราแพ้เนี่ยสัปดาห์นี้มันสัปดาห์อะไรนี่ เราไปสู้กับเบต้ากอสดูไหมทุกคนไปเพื่อสู้ได้นะครับ ดูเทพที่เราได้มาแล้ว skill แต่ละ skill ได้มาแบบกรวกมากเลยทุกคน ไม่ไหววะไม่ไหวไม่ไหวกากเกิน กากจัดกากจัดเลย มา เมตากอสนี่แหละ ฉันจะสู้กับนาย เอามาเลยเทพของเราคิวเลม โอ้โหเวล110มา ใช้ท่า กรงเล็บมหาปลัยเอนเต้ออกมาก่อนเลย ใช้ท่าสตูมเข้าไปเอนเต้ก็แตกคิวเลมออกมาดากอน แตกเหมือนกัน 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 อุ้ยไม่แตกว่ะตัวนี้ได้อยู่ คือเวลมันเราอะเวลมันนะครับห่างกันมากอะ ดูดิเอาอะไรไปสู้เนี่ย <laughs> โอ้โหแตกหมดเลย นี่ครับเมื่อกี้มันขึ้นว่ามีเทพเกิดอยู่ใกล้ๆนะครับน่าจะเป็นเจ้านี้นะครับม้าเนี่ย ม้าน้ำแข็งนะของภาค ซอสชิลใช่ไหม เดี๋ยวก่อนรอ EP หน้า เราจะไม่ยอมแพ้นะ EP นี้สัปดาห์นี้ผมแพ้ไป2ตาติดแล้ว ไหนๆก็ได้แล้วมาชดชีวิตแม่งนี่กระโดดลงน้ำเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน GR13 ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย กินไก่ประชดด้วย ตัวแตก